ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มาเปิดประเด็นช่วงเย็นวันนี้กันหน่อยครับทางด้านข่าวร้ายของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับเมื่อทางด้านเจริญศักดิ์วงกรหมอนรองกระดูกเข่าฉีกพัก สี่ถึงหก เดือนเต็มๆเลยเลยครับโดยที่สมุทรปราการซิตี้ทีมอันดับเก้าของศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ครับได้ออกมายืนยันเลยครับว่าทางด้านเจริญศักดิ์วงกรปีกตัวเก่งได้รับอาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกเข่าฉีกและต้องพักฟื้นนาน สี่ถึงหก เดือนและทั้งนี้ครับดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีครับได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ สามสิบสี่ ในเกมที่เคียวสมุทรเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเลยครับและในขณะที่ล่าสุดครับจากการตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่ทำทางด้าน เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่าทางด้านหมอนรองกระดูกเข่าด้านขวาฉีกครับซึ่งต้องเข้ารับการผ่าตัดเย็บหมอนรองกระดูกเข่าในเร็ววันนี้และคาดว่าจะต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกประมาณ สี่ถึงหก เดือนจึงจะสามารถกลับมาเริ่มฝึกซ้อมได้ครั้งส่งผลให้เจริญศักดิ์หมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วนะฮะโดยสำหรับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรครับลงไปแล้วเก้านัดในศึกลิเวอร์ลีกโดยยิงไปหนึ่งประตูและทำไปสามแอสซิสต์ครับสำหรับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรแล้วนะฮะ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับถือเป็นข่าวดีที่แฟนๆแบงค็อกรอมาถึงเจ็ดเดือนครับเมื่อทางด้านสบคไฟเขียวให้ทางด้าน บี ยู ให้แฟนเข้าสนามถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับโดยที่นัดทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้รับข่าวดีเลยครับเมื่อศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อนุมัติให้แฟนบอลสามารถเข้าสนาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเดิมเกมริเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กับโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้เป็นเกมแรกเลยฮะโดยที่ขนาดแข้งเทพครับและแฟนบอลเข้ามาเชียร์ข้างสนามยาวนานกว่าเจ็ดเดือนโดยนัดล่าสุดเกิดขึ้นในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่งในศึกช้างเอฟเอคัพ สองพันยี่สิบ รอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาเลยฮะและอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางด้านสบคมีมติปรับลดพื้นที่ควบคุมและป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีมาตรการการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในกิจการและกิจกรรมบางประเภทซึ่งจังหวัดปทุมธานีที่ตั้งของทางด้านทรูสเตเดียมหลังเย้าของทางด้านแข้งเทพจัดอยู่ในพื้นที่สีแดงจึงสามารถจัดการแข่งขันกีฬากลางแจ้งแบบมีผู้ชมได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเลยฮะและสำหรับ True Bangkok United ครับจะเปิดสนาม True Stadium รับการมาเยือนของทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมในสนามได้เป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้ครับ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางด้านสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมดังในศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ออกสตาร์ท สิบ นัดไม่ดีนักโดยเก็บได้เพียงแค่ เจ็ด คะแนนจาก สิบ นัด แบ่งเป็นชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สี่ และแพ้ไปถึง ห้า นัด โดยแพ้ติดต่อกันมาแล้ว สี่ นัดหลังสุดหลังอันดับ สิบห้า ของรองบ๊วยของตารางแล้วแหละฮะโดยทำให้มีรายงานครับว่าสโมสรทางด้านช้างศึกยุทธหัตถีอาจจะตัดสินใจดันทางด้านอเดบาโย่ กาเดโบ่กุนซือชาวไนจีเรียวัย สิบเจ็ด ปี ขึ้นไปรั้งตำแหน่งประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสโมสรก่อนจะมีการหาเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่แทนต่อไปแหละครับโดยเนื่องจากทางนี้ครับสโมสรเองก็ถูกทางด้านแฟนบอลกดดันอย่างมากที่เริ่มมีการชูป้ายไล่ทางด้านอเดบาโยออกแล้วครับพร้อมเรียกร้องให้กุนซือรายนี้ลาออกจากตำแหน่งหลังเกมที่เปิดบ้านแพ้กับน้องใหม่อย่างทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสี่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเสียถึงสี่ประตูในช่วงครึ่งแรกและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในศึกไทยลีกอีกด้วยแหละครับ โดยที่น่าสำหรับทางด้านอเดบาโย่ กาเดโบ่นั้นครับเริ่มต้นทำงานที่ประเทศไทยตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรทางด้าน บี อี ซี เทโรศาสนะและโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับในปัจจุบันก่อนจะเริ่มต้นทำงานด้านโค้ชในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ซึ่งเจ้าตัวครับถูกดันให้มาเป็นเฮดโค้ชอยู่หลายครั้งจนกระทั่งครั้งล่าสุดนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปกับกุนซือมังกรโล่เงินชื่นชมฟอร์มล่าสุดของกองหน้าวัย สามสิบหก ปีครับเชื่อคนหมดคำถามเรื่องอายุหลังยิง สอง จ่าย หนึ่ง ใส่เชียงรายเลยฮะโดยชินาดโค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือของทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี ชื่นชมฟอร์มการเล่นของทางด้านธีรเทพวิโนทัยกองหน้าจอมเก่าหลังล่าสุดทำคนเดียว สอง ประตูและอีก หนึ่งแอสซิสต์ช่วยทีมเปิดบ้านชนะลีโอเชียงราย สาม ประตูต่อสองในศึกลีโอไทยลีกวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเลยฮะโดยเชื่อนาดกองหน้าวัย สามสิบหก ปีได้รับโอกาสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งก่อนปลดล็อกประตูแรกในฤดูกาลนี้ด้วยการยิงคนเดียว สอง ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์พามังกรโล่เงินคว้าสามแต้มสำคัญจากกวางโซมาภายเลยครับโดยชื่อขนาดทางด้านโค้ชอ้นครับได้ออกมายอมรับถึงทางด้านลีซอหลังจบเกมครับว่าอาจจะลงล็อกพอดีต้องขอชื่นชมทางด้านธีรเทพวิโนทัยที่มีวินัยทั้งเกมรุกและเกมรับรวมถึงการยิงประตูและแอสซิสต์ได้ด้วยผมว่าน่าจะหมดคำถามกับทางด้านซอเลยครับว่าอายุขนาดนี้แก่แล้วยังไหวหรือเปล่าผลงานในสนามของทางด้านลีซอน่าจะตอบแทนทุกอย่างได้ชัดเจนเลยฮะและทั้งนี้ครับปัจจุบันทางด้านธีรเทพวิโนทัยยิงไปแล้วเก้าสิบประตูในศึกลิเวอร์ลีกขาดอีกเพียงสิบประตูเท่านั้นเขาจะกลายเป็นนักเตะไทยคนที่สี่ในประวัติศาสตร์ที่ยิงไปถึงหนึ่งร้อยประตูรวมกับทางด้านธีรศิลป์แดงดาพิภพโอนโมกและทางด้านสรยุทธชัยคำดีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปฮะทางด้านชลบุรีปลื้มเลยครับทางด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเป็นแข้งไทยที่ติดท็อปดาวยิงแล้วนะฮะโดยชื่อนาตั้งนี้ครับกลายเป็นฮีโร่กับทางด้านสาวกฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ไปแล้วในเกมล่าสุดที่บุกไปแซงชนะการท่าเรือ เอฟ ซี กลับมาได้สองประตูต่อหนึ่งสำหรับทางด้านเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญในรุกของทางด้านทีมเลยครับโดยล่าสุดกับทางด้านบิ๊กบอลครับคุณศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทองผู้จัดการทีมของชลบุรี เอฟ ซี ครับได้ออกมายอมรับถึงผลงานของเจ้ายิมครับว่าผมพอใจกับภาพรวมในเกมดังกล่าวที่เราบุกชนะทีมแกร่งอย่างการท่าเรือ โดยเฉพาะทางด้านวรชิตที่เป็นคนทำประตูให้ชัยให้กับทีมครับฤดูกาลนี้ครับเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าเขามีดีพอโดยเฉพาะการที่ติดอยู่ในกลุ่มนักเตะไทยสามรายในอันดับดาวซัลโวที่ทำได้ถึงห้าประตูร่วมกับทางด้านสุภชัยใจเด็ดของบุรีรัมย์และทางด้านธีรศิลป์แดงดาของบีจีปทุมผมมั่นใจว่าเขาจะยิงให้ทีมได้ต่อเนื่องอย่างแน่นอนแล้วเลยฮะ มาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาอย่างทางด้านดาเนียลบรังโกกันหน่อยหัวหน้าผู้ฝึกสอนชื่อดังที่เพิ่งแยกทางกับทางด้านสโมสรยักษ์เส อุดรธานี เอฟ ซี ทีมดังในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด มาไม่นานนี้เองครับหลังออกโรงวิจารณ์เรื่องราวภายในสโมสรเกี่ยวกับการค้างค่าเหนื่อยนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชเลยฮะโดยชื่อนานล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งได้รับรายงานมาว่าสโมสรชื่อดังในศึกไทยลีกสองทีมหนึ่งกำลังให้ความสนใจดึงตัวทางด้านดาเนียลบังโกเฮดโค้ชวัย สี่สิบสาม ปีที่มีดีกรีโปรไลเซนส์สามารถคุมทีมได้ตั้งแต่ไทยลีกหนึ่งและศึกทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีกด้วยเลยครับโดยที่ขนาดทีมดังกล่าวเปิดตัวในศึกลีกรองของเมืองไทยซีซั่นนี้ไม่ดีนักและอยู่ในกลุ่มที่ต้องหนีตกชั้นครับซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเฮดโค้ชในไม่ช้านี้แหละฮะและสำหรับผลงานของทางด้านดาเนียลบังโก้ครับอดีตนักเตะของทางด้านอาร์มี่ยูไนเต็ดในคำคุมทัพของทางด้านอุดรธานี เอฟ ซี ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับโดยพาทีมรั้งอยู่อันดับที่สี่ของตารางเก็บไปได้ทั้งหมด สิบแปด แต้มจากเก้านัดแรกโดยมีแต้มเท่ากับสุโขทัย เอฟ ซี ทีมอันดับสามและตามหลังแพ้ยูไนเต็ดทีมอันดับสองแค่เพียงสองคะแนนเท่านั้นครับก่อนจะถูกปลดออกจากตำแหน่งแบบช็อกแฟนบอลหลังจากมีข่าวว่ามีปัญหากับผู้บริหารของสโมสรอุดรธานี เอฟ ซี เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ